ครับครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยว เชิญชมมาดูชมที่ผมมาดูชมที่เสียบไว้นะก็เริ่มติดนะ ไม่ได้แกะถุงเอา อันนี้ติดหมดนะครับผมท่านผู้ชมก็เสียบกันง่ายๆเองนะครับผมเสียบยังไงก็ติดถ้าทำตามที่ผมแนะนำนะจะเสียบติดทุกต้นเลย เมื่อวานทางครอบครัวมีการสูญเสียนะครับผม ทางครอบครัวได้สูญเสียน้าเขยอันเป็นที่รักนะครับผมไป อย่างกระทันหัน ก็เลยไม่ได้มาทำงานทำอะไรนะครับผมก็ ก็ต้องอยู่ที่งานก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะหากผมยังไม่ตอบหรือตอบช้าผมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า น้าเขยได้ได้สูญเสียน้าเขยไปเมื่อวานใน ช่วงตอนเย็นๆนะครับผมโดยกระทันหัน ก็เลยยังไม่ตอบทุกท่านเลยถ้าถ้ามีไลน์มาก็ขอโทษด้วยที่ยังไม่ได้ตอบนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณมากครับผม ก็มาเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้อง ทำงานอาบน้ำก่อนแล้วก็ จะได้ ไปที่งานนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ